สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายเอมานูเอล มาครอง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสกรุงปารีสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฝรั่งเศสมีความผาสุกร่มเย็น และมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประวัติศาสตร์แห่งยุคปัจจุบันจะได้จารึกถึงมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่ง ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฝรั่งเศส เป็นมิตรไมตรีที่หยั่งรากลึกมั่นคง ท่ามกลางความหลากหลายท้าทายแวดล้อมต่างๆบนพื้นฐานของศรัทธาต่อกัน ให้เกียรติยกย่อง ความไว้เนื้อเชื่อใจ และความเชื่อมั่นต่อกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้แสดงถึงความตั้งใจมั่นที่จะขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นหุ้นส่วนที่เข้มแข็งกับประเทศไทยทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรป การเยือนประเทศไทยครั้งสำคัญของท่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งท่านได้มาเฝ้าด้วยนั้นเป็นการเยือนที่ได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวางว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในการสร้างความใกล้ชิดให้เกิดขึ้นระหว่างฝรั่งเศสและสังคมไทยในระดับประชาชนอย่างไม่เคยมีมาก่อน ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะมุ่งมั่นร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐฝรั่งเศส เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว และวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เสนอตอน เอกอัครศาสนูปถัมภก ยอยกพระศาสนา
การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ความรัก ความสามัคคี เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างต้องการ ศาสนาคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเสรีภาพในการนับถือศาสนาของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ที่ทรงเกื้อกูลทำนุบำรุงทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เมื่อครั้งที่ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงเข้าพระราชพิธีแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยเก้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาได้เสด็จออกผนวดเพื่อทรงศึกษาตลอดจนปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จพระธีรญาณมุนี ทีปุณณโก ถวายอนุศาสน์ ได้รับถวายพระสมณนามว่าวชิราลังกรโน และประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นศาสนูปถัมภก และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงและทรงสนับสนุนกิจการศาสนาของทุกศาสนาในประเทศไทยอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ด้านพระพุทธศาสนาทรงเป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่พึงกระทำ ทั้งทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ อาทิ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และการถวายผ้าพระกฐินตามวัดต่างๆ ในส่วนของศาสนาอิสลาม ซึ่งมีพสกนิกรไทยนับถือมากเป็นอันดับสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปในโอกาสพิธีสำคัญอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปี อาทิ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานถ้วยรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ที่มัสยิดกลางปัตตานี และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบเก้า และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถที่ให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทย เพื่อให้ผู้ปฏิบัติมีความรู้ความเข้าใจหลักคำสอนของศาสนาอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมเองหรือบุคคลอื่นๆ ศาสนาคริสต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนกิจการต่างๆ และเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพิธีสำคัญตามวาระอยู่เสมอ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขคริสตจักร เสด็จเยือนประเทศไทยครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี และได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง สามร้อยห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามิสซังสยาม และฉลอง ห้าสิบ ปี แห่งสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยและนครรัฐวาติกัน นับเป็นวาระพิเศษในประวัติศาสตร์ ที่ประมุขคริสตจักรโรมันคาทอลิกเยือนประเทศไทย ขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้การอุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาพราหมณ์ ฮินดู พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะพราหมณ์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ตลอดจนเป็นผู้นำสำคัญในการประกอบพระราชพิธีสำคัญตามโบราณราชประเพณี เช่นพระราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรในการสถาปนาพระอิสริยยศและพระราชทานสมณศักดิ์เป็นต้น
ข้าพระพุทธเจ้าและคณะ
รวมทั้งพระราชทานพระอุปถัมภ์ศาสนาซิก
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
เช่นการพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในงานต่างๆ
ขออาราธนาต่อพระผู้เป็นเจ้า
เช่นเดียวกับศาสนาอื่นๆทั้งยังทรงมุ่งหมายให้ศาสนิกชนชาวซิก
วาเฮกุรุ ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ
ที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศ
ทรงพระเกษมสำราญ
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอยู่อย่างเป็นสุข
พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่พระราชหฤทัยในงานพระศาสนา ควบคู่กับการดูแลสุขทุกข์อนาประชาราษฎร์ ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าจะอยู่แห่งใดในแผ่นดินไทย ด้วยทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกย่อยกพระศาสนาอย่างแท้จริง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าห้าศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า ณ มหาวิทยาลัยออฮูสและจะทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อพืชมีท่อลำเลียงในวังสระปทุมและพระตำหนักบ้านสวนปทุมนอกจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซนและทรงศึกษาดูงานที่ Experimentarium ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะสำหรับเด็ก
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทรงเปิดการประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่หนึ่ง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ ในพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ด้านการป้องกันควบคุม และหรือดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งจนเกิดผลดี เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติโดยมีผู้ได้รับการเสนอชื่อจำนวน สิบห้า คน ใน แปด ประเทศทั่วโลก และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อาลาวี จากสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ได้รับพระราชทานรางวัล ด้วยเป็นผู้ที่คิดค้นสารเภสัชรังสีตัวแรก ที่ใช้ในการถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี หรือเพทสแกน เพื่อสร้างภาพหาความผิดปกติ นำไปสู่การพัฒนารังสีที่ปลอดภัย และได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเวชศาสตร์นิวเคลียร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาวิจัย ภาควิชารังสีวิทยา และรองผู้อำนวยการสาขาวิชาผู้สูงอายุ คณะแพทยศาสตร์ พีเรลแมน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์หรือ Princess จุฬาภรณ์ Award เป็นรางวัลระดับนานาชาติ ที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และเผยแพร่พระเกียรติคุณ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบห้า ปี วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการแสวงหาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อการป้องกันควบคุม และรักษาผู้ป่วยจากมะเร็ง โดยทรงก่อตั้งสถาบันวิจัย สถาบันการศึกษาและโรงพยาบาล เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ตลอดจนประชาชนที่ยากไร้ จากนั้นทรงเปิดการประชุมซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Thailand Against Cancer as One เพื่อสนับสนุนให้เกิดการบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพด้านการป้องกัน ควบคุม และการดูแลรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทย และร่วมกันเผยแพร่นิทรรศการผลงานวิชาการ ยุทธการด้านมะเร็งในประเทศไทย การนำเทคโนโลยีทางการแพทย์มาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับการรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศ โอกาสนี้ทรงฟังปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับผลงานด้านมะเร็งในหัวข้อ Molecular and Nuclear Imaging in Cancer Care โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อาลาวี ซึ่งได้คิดค้นวิธีและนวัตกรรมการตรวจวินิจฉัย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง นำไปสู่การพัฒนาไอโซโทป รังสีที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติทั่วโลก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานโครงการ To be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังอาคาร Impact Forum ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานโครงการ To be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลงานเข้าประกวดระดับประเทศในรูปแบบการนำเสนอผลงานและการแสดงนิทรรศการรวม หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด แห่ง ในการนี้พระราชทานรางวัลผู้ปฏิบัติงานโครงการ To be Number One ดีเด่น ประกอบด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้บริหารบุคลากรและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานสาธารณสุข สถานศึกษาชุมชน สถานประกอบการ กรมราชทัณฑ์ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน รวมถึงสำนักงานคุมประพฤติรวม หกสิบแปด รางวัล โครงการ To be Number One ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีกลยุทธ์สำคัญคือการจัดประกวดผลงานด้านการบริหารจัดการทั้งในจังหวัด อำเภอ และเขตกรุงเทพมหานคร รวมทั้งการดำเนินงานตามแนวทางชมรม To be Number One เจ็ด ประเภท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาและขยายการดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถ้วยพระราชทานแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลัยอริสูรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานมวกครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เขตคณะยาวซึ่งสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมเป็นต้นมาโดยมีสโมสรสมาชิกหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน เก้าสิบสอง ทีมแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ รายการประกอบด้วยเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไปประเภททีมชุดทีมชนะเลิศได้แก่ทีมกองทัพบกตะกร้อลอดห่วงไทยประชาชนชายไทยทั่วไปไม่จำกัดฝีมือทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวเยาวชนชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีทีมชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมและเซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปประเภททีมชุดทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสโมสรทหารอากาศกีฬาฮอนด้า
องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมพัชรยานมุนี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาการประเรียนวัดเขาวันชัยนวรัตน์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมวัดพัชรยานมุนีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมพัชรยานมุนีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมพัชรยานมุนีศรีวิปัสสนาธุราจารย์ไพศาลวิเทศศาสนกิจวิสิตศรีลาจารย์ดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระพรหมพัชรยานมุนีหรือพระอาจารย์ชยสาโรเป็นพระภิกษุชาวอังกฤษผู้ซึ่งถ่ายทอดความลึกซึ้งทางธรรมฉบับภาษาไทยได้อย่างสละสลวยและเป็นที่ประทับใจต่อพระต่อพุทธศาสนิกชนทั่วโลก
ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมบุญญเกตกระทรวงศึกษาธิการในการมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและมอบเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามเพื่อให้พุทธศาสนิกชนรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตลอดจนยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเทียนพรรษาโดยได้รับประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามอกประดับบนต้นเทียนพรรษาพร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ถวายและมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายทั้งนี้รางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาได้รับอนุญาตจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้นำตราธรรมจักรมาเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงกงล้อแห่งธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ประกอบคุณงามความดีซึ่งคณะกรรมการกำหนดให้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันมอบรางวัลเนื่องด้วยเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพและร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เล็ตกรุงเทพ วันนี้ที่ศูนย์ผลิตผลมูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพ ลักษณะเป็นอาคารสองชั้น ด้านล่างเป็นร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เล็ตกรุงเทพ จำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงทั้งแบบค้าปลีกและค้าส่งรวมทั้งจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ และโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ภายในร้านยังมีร้านกาแฟที่ใช้วัตถุดิบจากโครงการหลวง ซึ่งเปิดให้บริการทุกวัน ส่วนที่ชั้นสองเป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการโครงการหลวงนิทัศน์ที่นำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์โครงการหลวงแบ่งเป็นห้าส่วนอาทิ การประมวลภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เยี่ยมเยียนราษฎรชาวเขาในพื้นที่โครงการหลวง ผลสำเร็จของการพัฒนาชุมชนบ้านเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ศูนย์กลางการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรม ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ คุณปิยณีทีมอัมพรและดิฉันธนาสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ